อ่ะจาน
อืม
ผมทำเสร็จละ ถ้าคราวเนี้ย ผมทำได้เกินครึ่งอ่ะ ผมขอเล่นเกมละ
อืมได้ดิ โห
เป็นไง
นี่ แกล้งหลบข้อถูกเหรอ
เฮ้ย
ได้0 เต็ม 10อ่ะ
ผมตั้งใจทำทุกข้อเลยนะ
ทำใหม่ไป
แต่ผมรู้ว่าข้อหนึ่งอ่ะ ตอบ2ใช่ปะ
ใช่
ข้อ2ก็ตอบ2ด้วย
อืม
ข้อ3กับข้อ4ก็ตอบ1แล้วก็
เฮ้ย แอบดูเฉลยนี่หว่า
ไม่ได้ดู ผมทำเองนะเนี่ย
ทำเองใช่ไหม งั้นไหน ลองทำข้อนี้หน่อยดิ
จิบจิบ
ลองดู ไหน ดูหน่อยดิ ได้กี่จิบแล้วจ๊ะ
ไม่ได้สักจิบ
มันทำไม่ได้ตรงไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ มาเดี๋ยวจะช่วยคิดให้
ข้อ6อ่ะ
ยิงลูกปืนมวล5 กรัม ให้มีความเร็ว900 เมตรต่อวินาที ตามแนวระดับ ขณะกระทบถุงทรายมวล1 กิโลกรัม แขวนไว้ด้วยเชือกตามแนวดิ่ง ดูโจทย์ดิ